สวัสดีครับ Wisuth คมวัชรพงศ์นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่ สร้างปรากฏการณ์ข่าวที่ยิ่งใหญ่คือเรื่องของดิไอคอน ต้องถือว่ารัฐบาลสอบผ่านในขั้นต้น สามารถที่จะรวบตัว 18 แกนนำได้ในเวลาที่รวดเร็วพอสมควร แต่ว่าต้องพิสูจน์ให้เร็วกว่านี้นะครับ ว่าใครคือเบื้องหลังใครคือตัวการ ใครคือเจ้าของเสียงที่อ้างว่าเป็นนักการเมือง แล้วไปรีดไปไถไปเรียกร้องผลประโยชน์ก้อนโต จาก ดิไอคอน และที่สำคัญครับ เทวดา มีจริงหรือเปล่า หน่วยงานที่ถูกพาดพิงถึงอย่างน้อย2หน่วยงานสคบกับ DSI เรื่องนี้จะปล่อยผ่านไม่ได้จริงหรือเท็จก็ต้องหาข้อเท็จจริง โดยเร็ว ถ้าเท็จ ก็ต้องชี้แจง ถ้าจริงก็ต้องบอกว่าเป็นใครและจัดการให้เห็นเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้สร้างความเสียหายมากมาย และถ้ารัฐบาลทำความจริงให้ปรากฏ ลงโทษผู้กระทำผิด จับไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังได้รัฐบาล สอบผ่าน ส่วนอีกเรื่องเป็นความกังวลครับ25 ตุลาคม วันที่หมดอายุความคดีตากใบ ซึ่งแน่นอนครับถามว่าใครคิดบ้างว่าผู้ต้องหาที่ศาลออกหมายจับจะมาปรากฏตัว คงยากครับ รัฐบาลจะแก้เกมด้วยการให้ คนที่เกี่ยวข้องลาออกจากสส ถือว่ารับผิดชอบไปแล้ว ยังไม่เพียงพอครับ เรื่องนี้กระทบกระเทือนแน่นอน หาก 25 ตุลาคมไม่สามารถที่จะนำตัวใครก็ตามมาขึ้นศาลได้ อย่างน้อยเนี่ยความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม ดิ่งเหวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนเป็นคนฟ้องร้อง คดีจะจบอยู่แล้ว ปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ต้องหาหนีกันไปหมด จะมีคำถามว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ที่มีเส้นมีสายมีอำนาจเท่านั้นหรือประชาชนไม่สามารถพึ่งได้หรืออย่างไร และที่ สำคัญครับเรื่องนี้ ประชาชน คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ย่อมมีคำถามชัดเจนว่าที่รอคอยมา 20 ปี คำตอบ จะจบแบบไม่มีคำอธิบายอย่างนี้หรือ และผลต่อเนื่องนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ที่ชายแดนใต้ ที่ไม่เคยสงบ เหตุหนึ่งเพราะ เรื่องนี้แหละ เรื่องการไม่ได้รับความยุติธรรม เรื่องความไม่เท่าเทียมในพื้นที่ และสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าถูกนำไป สู่การเคลื่อนไหว โดยโจมตีอธิบายว่านี่ไง ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง นี่ไงคือสิ่งที่ รัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐจะทำต่อประชาชน และความสงบความวุ่นวายอันเกิดขึ้นจากเหตุผลนี้ก็เป็นเรื่องที่จะขยายผลได้ที่สำคัญนะครับไทยเพิ่งได้รับเป็นสมาชิกคณะกรรมการมนตรีสิทธิมนุษยชน จะไปตอบชาวโลกได้อย่างไร เรื่องยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับมีผู้เสียหายผู้เสียชีวิตมากมายที่ถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ 20 ปีที่ผ่านมาในการต่อสู้ ดูเหมือนว่าคดีจะจบแต่ก็ไม่จบ อธิบายยังไงครับกับคำว่า สมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน ที่เพิ่งได้รับมา ตอนนี้ถ้าดูประชาชนในพื้นที่หลายคนหมดหวังครับ แต่อย่างน้อยที่สุดครับผมเชื่อว่า รัฐบาลควรต้องมีคำอธิบายว่า ทำได้เต็มที่แล้วอย่าง แค่ไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาแล้วบอกว่าไม่เจอ แค่ให้สสปริศลาออกยังไม่พอครับ ต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านั้นอย่างน้อยมีเวลาประมาณ7วัน กระทรวง มหาดไทยอัยการต่างประเทศต้องแข็งขันในการแสดงออกว่าจริงจังในการตามล่าหาผู้กระทำผิดให้ได้มากกว่านี้ ไม่เช่นนั้น คนไม่เชื่อว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจัง และ ถ้าหากว่าไม่มาจริงๆคำอธิบายว่าทำเต็มที่แล้ว แล้วเขาก็ลาออกแล้วและคดีหมดอายุความแล้ว ไม่เพียงพอครับ แม้ว่าเขาได้รับค่าชดเชยไปแล้ว ได้รับความขอโทษในยุคของพลเอก สุริยจุลานนท์ไปแล้ว รัฐบาลชุดนี้ซึ่งเป็นคนที่ เป็นรัฐบาลอยู่ณเวลานี้และคนของพรรคบางคน ก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย ทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับทำไม่ได้ และต้องขอโทษต่อการกระทำ ของเจ้าที่รัฐที่เกิดขึ้น อย่างน้อยผมเชื่อว่า ก็จะ บรรเทาความเสียหายเกิดขึ้นได้ 25 ตุลาคม ถ้าไม่มีใครมาศาล คดีอาจจะจบอายุความอาจจะจบ แต่เรื่องนี้ไม่จบครับยังอยู่ในหัวใจของผู้ที่สูญเสีย และเป็นประเด็นคำถามที่ค้างคาใจ เป็นบาดแผลของประเทศไทย ยังมีเวลา ที่จะทำความจริงให้ปรากฏยังมีเวลาที่จะแสดงถึงความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ครับ